สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Minecraft Redstone 101 นะครับรายการที่จะพาทุกคนไปสนุกกับ Redstone ใน Minecraft นั่นเอง ในส่วนของอุปกรณ์ Redstone ในวันนี้ที่ผมจะพูดถึงนะครับผมเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับกับ Redstone เลยนะครับผมซึ่งอุปกรณ์นั้นก็คือ Redstone torch นั่นเองโอเคเราไปดูกันเลย Redstone torch นะครับผมเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ครับที่จำเป็นต่อการทำ Redstone มากนะครับผมรูปร่างหน้าตาจะคล้ายกับตัว torch นะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนไฟด้านบนให้เป็นไฟสีแดงนะครับเป็นไฟของ Redstone นั่นเองนะครับซึ่งวิธี craft ก็ craft อย่างนี้เลยครับเหมือน torch เลยครับแค่เปลี่ยนจาก coal ข้างบนเป็น Redstone นะครับผมซึ่งวิธีการวางของ Redstone torch นะครับก็จะเหมือนกับตัว torch ปกติเลยคือสามารถวางบนบล็อกได้นะครับติดข้างๆแบบนี้ก็ได้นะครับผม และ Redstone torch นะครับผมสามารถให้พลังงานกับ Redstone นะครับผมได้ไกลถึง 15 บล็อกเหมือนกันนะครับผม นอกจากนี้ Redstone torch นะครับผมสามารถให้พลังงาน Redstone นะครับกับบล็อกที่อยู่ด้านบนของมันได้ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นคุณสมบัติของ Redstone torch นะครับผมที่สำคัญมากๆเลยนะครับเมื่อเราวาง Redstone torch บนบล็อกอะไรก็ตามนะครับผมแล้วเราให้พลังงาน Redstone กับบล็อกนั้นนะครับจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกัน ปุ๊บ พลังงาน Redstone นะครับจะไหลเข้าบล็อกนี้นะครับ จากนั้น Redstone torch จะดับนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันไหนที่มันติดอยู่กับบล็อกนี้นะครับก็จะเป็น Redstone torch ที่ดับนะครับผม Redstone torch นี้จะติดนะครับก็ต่อเมื่อเราเอาพลังงานที่เข้าหาบล็อกนี้นะครับปิดไว้นะครับปุ๊บ Redstone torch จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับพูดง่ายๆก็คือมันก็จะสลับกันนะครับผมอย่างเช่นอันนี้ Redstone torch มีพลังงาน Redstone dust ตรงนี้ไม่มี แต่พอ Redstone dust ตรงนี้มีพลังงานเข้าบล็อกนี้ Redstone torch ก็ไม่มีพลังงานแทนนะครับจากคุณสมบัติในข้อนี้นะครับผมเราจึงสามารถประยุกต์นะครับมาใช้กับตรงนี้ได้ครับผม สมมุติผมมี Redstone lamp อยู่ตรงนู้นนะครับแล้วผมเปิดไฟ ไม่ถึงนะครับผม ก็ถ้าเกิด จะทำให้ถึงก็คือที่เราเคยทำไปก็คือต้องใช้ Redstone repeater นะครับผมแต่ทีนี้เราสามารถใช้ Redstone torch ได้เช่นกันนะครับเหมือนกับอันนี้ ปุ๊บ สังเกตได้ว่าไฟติดเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเมื่อผมสับสวิตช์ลงนะครับผมทำให้ Redstone dust ตรงนี้มีพลังงานนะครับก็จะเข้าสู่บล็อกนี้บล็อกนี้ก็จะมีพลังงานนะครับและบล็อกนี้ติด Redstone torch เอาไว้นะครับผม เมื่อบล็อกนี้มีพลังงานปุ๊บ Redstone torch ก็ดับนะครับจากนั้น ก็มาถึงตรงนี้นะครับมี Redstone torch อีกอันหนึ่งนะครับผม เมื่อตรงนี้มันดับนะครับ Redstone torch ตรงนี้ก็จะติดนะครับผมทำให้ไฟจาก Redstone torch นะครับ พุ่งเข้าหา Redstone lamp ได้นะครับผมและเมื่อเราเอาสวิตช์ขึ้นนะครับผมมันก็จะสลับกันครับทุกคนปุ๊บ นี่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นดับแทนเพราะไม่มีพลังงานจากคันโยกนะครับและ Redstone torch ตรงนี้ก็จะติดพอ Redstone torch ตรงนี้ติดปุ๊บอันนี้ก็จะมีพลังงานทำให้ Redstone torch ดับและก็ไฟไม่ติดนะครับผมก็จะทำงานเป็นทอดๆแบบนี้นะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะคุ้นๆกับคลิปที่แล้วนิดหนึ่งนะครับมีสายยาวเฟื่อยฟ้าวไปหมดนะครับมาถึงเจ้าตัว dispenser ตัวนี้นะครับผมมา เราจะทำการทำให้ไฟตรงนี้นะครับพลังงานเนี่ยไปถึงตัว dispenser นะครับโดยเราจะใช้ redstone torch นะครับผม ซึ่งวิธีก็คือเรามาดูนะครับว่าไฟมันถึงตรงไหนนะครับ มันอยู่ประมาณตรงนี้เนาะเราก็อาจจะ ทุบตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น redstone torch นะครับปุ๊บแบบนี้นะสังเกตได้ว่าตรงนี้ไฟมันดับนะครับ เราก็จะไม่รู้ใช่ไหมว่ามันไปถึงไหนนะครับ เราก็ สับสวิตช์อย่างนี้ก็ได้นี่เราก็จะรู้แล้วปุ๊บว่ามันอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ สมมติเราอยู่ตรงนี้นั่นกันนะ เราก็ปุ๊บแบบนี้แล้วก็ทำ redstone torch นะครับเหมือนเดิม นะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแล้วนะครับ เราก็สับอีกรอบก็ได้ปุ๊บ นะเราก็จะรู้แล้วว่ามันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เราก็ ทำเหมือนเดิมครับทำไปเรื่อยๆครับสลับไปเรื่อยๆสังเกตได้ว่ามีเสียงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองสับสวิตช์ดูนะครับว่าเป็นยังไงปุ๊บ นี่ สังเกตได้ว่าเราก็สามารถ เปิดปิดได้เหมือนกันนะฮะ มาดูข้อแตกต่างระหว่างการใช้เจ้า redstone repeater กับเจ้าตัว redstone torch ตัวนี้นะครับผมโอเค อันนี้ขอย้อนมาตรง redstone repeater นิดหนึ่งนะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อเราสับสวิตช์นะครับของ redstone repeater เนี่ย สังเกตได้ว่าไฟนะครับ redstone จะมีพลังงานนะครับ ตลอดทั้งสายเลยนะครับผม ส่วนเจ้าตัว redstone torch เนี่ย จะเป็นการสลับกันครับ ตามคอนเซปต์ก็คือตรงนี้ติดตรงนี้ดับนะครับ แล้วก็ทำให้ตรงนั้นติด แล้วก็ สลับกันไปนะตรงนี้ดับนะครับ พอเราสับสวิตช์ปุ๊บมันก็จะสลับกันทั้งหมดครับ ปุ๊บ นี่คือข้อแตกต่างนะครับผมระหว่างการใช้ repeater กับการใช้ redstone torch นะครับ ซึ่งการใช้ redstone torch ก็จะมี delay เช่นเดียวกับการใช้ redstone repeater นะครับผม ต่อมานะครับผมจากคุณสมบัตินะครับที่ผมบอกว่า redstone torch นะครับสามารถให้พลังงานบล็อกข้างบนมันได้นะครับผมเราจึงสามารถเอามาทำแบบนี้ได้ครับผม ก็คือวาง redstone torch ปุ๊บให้พลังงานด้านบน จากนั้นบล็อกด้านบนก็วาง redstone torch อีกทีหนึ่ง redstone torch ตัวนี้ก็จะ ให้พลังงานด้านบนได้ แล้วก็วางสลับกันไปแบบนี้นะครับผมทำให้เราสามารถควบคุม redstone lamp ที่อยู่ด้านบนนี้ได้นะครับผม สังเกตได้ว่ามันจะสลับกันนะครับ เหมือนเดิม อันนึงติด อันนึงจะดับ อันนึงจะติด อันนึงจะดับนะครับ ลองสับปุ๊บ มันก็จะสลับกันนะครับ ไปเรื่อยๆ แบบนี้ แบบนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นการต่ออีกแบบหนึ่ง สังเกตได้ว่าแถวนี้จะดับหมดเลยนะครับ แถวนี้จะติดหมดเลย อันไหนใช้ redstone torch มากกว่าก็จะมี delay ที่มากกว่านะครับผม และนี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่นำความรู้ของ redstone torch มาสร้างนั่นเอง นั่นก็คือ ประตู <laughs> ประตูเซเว่นหลายคนก็น่าจะรู้วิธีทำอยู่แล้วนะ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีที่มาอะไรยังไงนะครับ นี่ก็คือหลักการของประตูนี้นะครับ นั่นก็คือเราจะมีแป้นเหยียบนะครับสองฝั่งแบบนี้ นะครับ เมื่อมีผู้เล่นเหยียบแป้นเหยียบนะครับ แป้นเหยียบก็จะส่งพลังงานให้กับบล็อกไม้ใต้มันนะครับ จากนั้นก็ redstone ที่อยู่ใต้บล็อกไม้ก็จะติดด้วยนะครับ มีพลังงานจากบล็อกไม้นะฮะทำให้พลังงานนะครับไหลไปยังบล็อกตรงนี้นะครับ ซึ่งบล็อกตรงนี้จะมี redstone torch ติดอยู่นะครับ เมื่อบล็อกขนแกะบล็อกนี้มีพลังงาน redstone นะครับทำให้ redstone torch ตัวนี้ดับนะครับผม piston ก็จะหุบเข้ามานะครับ เพราะว่าไม่มีพลังงาน redstone นะครับผม แล้วก็ทำเช่นเดียวกันนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะได้ประตูคู่แบบนี้นะฮะเราลองมาดูให้ชัดๆนะครับ ว่าหลักการที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมได้ทำการแยกออกมาแล้วนะฮะ ก็คืออย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้เปรียบเสมือนประตูนะครับที่ปิดอยู่นะครับ ก็คือ piston มันดันขึ้นนะครับ นี่ครับสังเกตได้ว่ามันดันขึ้นเพราะว่ามี redstone torch ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเหยียบเนี่ย ปุ๊บนะครับก็จะมีกระแส redstone เข้ามาที่บล็อกนี้นะครับทำให้ redstone torch ตรงนั้นดับนะครับ แล้วก็ทำให้ piston หุบลงมานะเพราะว่าไม่มีสัญญาณ redstone นะฮะเหมือนกันครับเหมือนกันกับตรงนี้แค่เปลี่ยน ด้านของ piston นิดหนึ่งนะครับ ให้มันอยู่แนวนี้นะครับ ให้เหมือนประตูนะฮะก็เหยียบเหมือนเดิมนะครับ สังเกตได้ว่า redstone torch ตรงนั้นมันดับนะครับผมทำให้ piston มันหุบเข้าไปนะครับ มันก็เหมือนกับประตูเปิดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูนะครับแบบไม่มีอะไรกั้นนะฮะเหมือนเดิมครับ ก็คือเหยียบนะครับ แล้วก็มีพลังงานเข้าสู่บล็อกนี้ทำให้ redstone torch ดับนะครับ piston ก็จะหุบเพราะว่า redstone torch ดับนะครับแบบนี้ นี่ นะครับ สังเกตว่านี่ redstone จะติดนะครับผมทำให้บล็อกตรงนั้นไม่มีพลังงานและ redstone torch จะดับนะครับทำให้ piston มันหุบเข้าไปนะครับ ก็จะเหมือนประตูเลย ก็จบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานของ Redstone Torch นะครับผมก็ถ้าใครเข้าใจไม่เข้าใจไงก็สามารถ Comment ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ map นี้นะครับไปเล่นกันนะครับก็สามารถสมัคร Super VIP นะครับผมเพื่อรับ map ได้ใน Discord เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย